หลบก่อนไหม
พี่จอย เตรียมกดหาเฮียเล่ตลอดเวลาเลยนะ กดเบอร์โทรไว้ตลอดเวลา เตรียมโทรออก
ถ่ายไว้ตลอด
โอ้ ทางเปลี่ยวมาก แล้วก็มาหิว ของเซเว่น นี่กี่ทุ่มแล้ว
ตอนนี้เวลา ตีสี่
อืม เห็นไหม ยิ่งมีคนเดินสวนมา
นั่นไง
เตรียมโทรออก เตรียมโทรออกตลอดเวลาเลย
ถอยกลับดีไหม
เราจะครึ่งทางแล้วนะ
ฉันไม่ได้กลัวเล่นนี่ฉันกลัวจริงจังนะนี่
มันจะถึงแล้ว
นั่น
เตรียมกดโทรออกอย่าง โอ้นี่คน
เดินสวนอีก
คนขายปลาหมึก คนขายปลาหมึก
อ๋อ แล้วไป
จำได้อยู่
เจ้าที่ฉันเพิ่งไปซื้อใช่ไหม
ใช่ เจ้านั้นแหละ
น้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
โอเค ได้แล้วเราก็จะถึง
ถึงแล้วค่ะ
เซเว่นแล้ว